โอเค
โอเคแล้วถ่ายได้F6เลย
สวัสดีครับ พี่เอ็มอยู่ไหนนี่ มีกัตตา
ได้แล้วนะ
โอเคมีกัตตา
ไม่ตายเฉยเลย
ครับสวัสดีครับมีคนมีกัตตา
ครับ
วันนี้เรามาเอาชีวิตรอดตอนที่1ใช่ไหมครับ
หนึ่งด้วย
ชีวิตมันแสนรันทดมากครับ แล้วคุณต่อไปอาบน้ำนะครับ
มาเพื่อตัดไม้ครับ ทำไม
เราก็ หาวัสดุก่อนขั้นแรก โอเค คลิปที่2
โอ้เปอร์
โอ้ creeper โอเค
โอ้
โอ้อาหารหมด หน่วยแผนกเก็บของก็พี่เอ็มนะครับ
ไปครับ
เราจะลองไปเก็บข้าวกันดูก่อน เฮ้ยซอมบี้12 นาฬิกา โอ้โหอย่ามาตีตรงนี้เดี๋ยวฟาร์มข้าวเละ
เออ
พี่ภู
ฮะ
รีได้ปะ
ได้
ข้าว อย่ามาอย่ามาอย่ามา
เอาสตังค์หมดตูดเลย
โอเค ซอมบี้
เออมา
นี่ครับพี่ต่อมายัง
พี่ภูปืนฉีดน้ำเป็นไง
อาบน้ำอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
พี่ลองซื้อมาถือโชว์ดิ
ได้ข่าวว่าอาบน้ำ
โอเค เราจะมาปลูกข้าวก่อน
อัดคลิปอยู่แล้วเนี่ย
นนอัดถ่ายแล้วนะ
คือจะบอกว่าซอมบี้ลุมเพียบเฮ้ยแล้วของพวกข้าหายไปไหนหมดเนี่ย
โอ้ โห 3ตัว ตากล้องโดนซอมบี้ตุยตูด
กับผมในต่อเนี่ย
ไหนถือปืนฉีดน้ำพี่
ต่อ
โอ้ย เกิดอะไรขึ้นแล้วพี่ MA
พี่เอ็มเขา AFK
เอาสตังค์ผมหมดตัวเลยเนี่ย
เยี่ยมอัดคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ใช้ได้
อุ้ย
ครับ
เอาสตังค์ผมหมดตัวเลยนะพี่
part แรกจริงนะเนี่ยเราไป station นะ
อีกละ
มาเกินกันใหม่มา
ตายเบย
ใครผลักผมเนี่ย เนี่ยเห็นปะมันลอยได้เห็นปะพี่
เดี๋ยวผมจะใช้ skill ทั้งหมด ของกล้วยๆอันนี้
กล้วยตรงไหนวะ กว่าจะปลูกข้าวได้ทีหนึ่ง
ครับผมจะต้องทำรั้ว
เห็นว่ามันลอยได้พี่เห็นนะ
ชีวิตมันแสนรันทด ไม่ปลูกมาละ
ขอถั่วหน่อย
ไม่มี
ถั่วหน่อย
ฆ่าแมงมุมอีกตัวหนึ่งก็จะทำธนูได้แล้วหาแมงมุมก่อน สเกล
คุณมาเอาในกล่องจะง่ายกว่าไหมครับมีตั้ง สามอันน่ะ
แป๊บหนึ่ง ไฟกับสเกล ได้กระดูกมาแล้ว โอเค เก็บตาย
ไม่เอาสติงนะ
ไม่เอาโอ้โห creeper
เอาไอ้นี่ไป
creeper creeper เอาไงดี creeper หลบเข้าบ้าน
ก็เอาอย่างนั้นแหละ
หลบเข้าบ้านกัน
บ้านนะบ้านที่ยังไม่
โอเค
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเกียวดับ
อันนี้พี่เอ็มมาแล้ว เราจะทำอาหารเผื่อทุกคน โอเค ได้ธนูมาแล้วนะ ไม้ไม่พอ
แต่เฮ้ย เอ็มไปขุกอะไร monster ตรงนั้นน่ะ เอ็มผมไม่ช่วยแล้วบางลา
ฟาร์มข้าว
ใครไม่รู้ขึ้นบนบ้าง
จันวางลาจันวางลาจัน
โอเค นนไม่ต้องการอาหาร
วันเพ็ญเดือน12ไอ้ไม่ใช่คนละเรื่องแล้ว คือ
เอา
ทางมอส
ครับเอาไปครับ
ธนูลอง พลัง เฮ้ยได้เวลาบวก
คืนนี้แหละเราจะบวกกันนะครับขณะนี้ก็เวลา 01:13 น.
เฮ้ย มี วัว เออใช่ เราก็อัดกันดึกเราจะไปเล่น GTA ต่อ
ไม่มันมี แล้ว
ฮะจะเล่นอีกเหรอ GTA
เออ พี่เอ็มจะไปไหมล่ะตามใจพี่เอ็มเนี่ย
ต้อง ดูทีนึง
แล้วแต่พี่เอ็ม
เออนั้นไปตามพี่เอ็มเนี่ย
ตาแรงกล้าของพี่เอ็ม
เคยเห็นคนเล่นไหมครับ3 วันติดกันไหม
3 วันติดกัน
NONY ครับมาช่วยผมกบอันนี้หน่อย
โอเคแป๊บนึงครับ ผมก็กำลังกบเหมือนกันครับ
จะ
creeper ครับ ผมเกลียด creeper ครับ Enderman เฮ้ยเจอลาวาแล้ว
ก็ดูทำ
โอเค เอาอาหารไป เฮ้ยไม่เอา เอาไปย่างก่อนดีกว่า
ตอนอาหารค่าเต็มแล้ว
เฮ้ย creeper ระวังด้วย นี่ อืม อืม ไปทำ TNT เดี๋ยว มี ไอ้นี่ครบละ เฮ้ยต้องไปขุดทรายก่อน
ต่ออยู่ไหนต่อ
เฮ้ยอันนี้เอามาย่าง
ไม้ไปไม้ในกล่อง
ขอโด
พอแล้วพอแล้วพี่ไม่ต้องเอาไม้แล้ว
โดโดโด
ตัดละ
โดแล้วนะ
เจอน NONY ครับมานี่นะ
แป๊บหนึ่งนะครับ กำลัง เอา ไม่มีอะไรเลยเหรอ
โอเค
TNT
ไก่ออกไข่แล้ว
โอเค TNT
ที่ทุกคนเห็น
ไปขุดทรายก่อน เฮ้ยได้ไข่แล้ว เอ้าไข่บัก
ยามถึงว่าใช้
เอาเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน ทำที่ขุดก่อน
ตบหน้าตากล้องหนึ่งที
เล่นอย่างนี้กับผม
เออ เออ
เอา
อ้าวอันนี้พี่เอ็มนี่หว่า
ไปหาเรื่องพี่เอ็มทำไม
เอาอะไรอะไรล่ะโอ้โหโทษ
อะไรเหรอ
อยู่ดีก็ตีกันเฉยเลย
เบลข้าพเจ้าทำอะไรได้
ทำไมไม่ enchant อ่ะอุตส่าห์ทำโต๊ะ enchant ให้อ่ะ
ช้าอยู่แล้วแป๊บหนึ่ง ก็อยากทำมันเถอะ รุนแรง เบลทั้งหมด ก็ตอบสนอง
ตายแล้วเวลไม่ตกนะ
ตายแล้วเวลไม่ตกเป็นไงเซิร์ฟมาชีก็ดีนะ
นะ พ่วงมากับ ตายของไม่ตก
นนนะผมได้สิ่งที่ดีๆมา
ครับ คนกำลังคราฟ TNT ครับ
โทษที เป็นไง
เฮ้ยใช้เวลเท่าไหร่อ่ะ
แปดได้ไฟ เป็นไงเจ๋งดิ
อุ้ยอยากได้เอามาแลกกันไหม
ไม่อันนั้นดาบหิน มันดาบเหล็ก
โอ้ยกระจอก
หยอกอะไรโหด ดาบเหล็กตั้ง7 damage เลยนะรวม damage ของ
เดี๋ยวโดน TNT ครั้งเดียวก็ตายแล้ว
แล้วถ้ายังไม่ตายนะครับ
เออลองไหมล่ะ
ก็ลองมาดีครับแค่อันเดียวไม่ตายหรอกครับ
รับรอง ไปทำไอ้นี้ก่อนหินเหล็กไฟ หากวด
พี่เอ็มทำไมไม่เอาข้าวไปปลูกอะครับ
ข้าวไหนเหรอ
ข้าวอยู่ใน
ต้องหา หินเล็กทรายกัน
สองอันพี่ เออ
เออ
มิสเตอร์ NONY เลิกอัดยังเนี่ย
ยัง กำลังหาไอ้นี่อยู่
ว่าต้องตั้งใจหาถั่วต่อไป
โอเคไม่เป็นไรเลิกอัดแล้วก็ได้
อัดไปเถอะ
สวัสดีครับ